สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wanwisa Noybol รหัสนักศึกษา หกสองสี่ เอ็น สี่หกสองสามสี่ ค่ะ
วันนี้นะคะจะมา
พูดสรุปเนื้อหานะคะในบทที่สี่นะคะ ก็คือการพยาบาลผู้ป่วยเด็กนะคะ ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารค่ะ ในวิชา การพยาบาลเด็กและการและวัยรุ่นค่ะ
ค่ะอ่า
ก็คือระบบทางเดินอาหารนะคะ ก็คืออย่างที่ทราบก็คือถ้าเกิดว่า เด็ก
นะคะก็คือไม่ว่าจะใครนะ
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาทางระบบทางเดินอาหารนะคะ ก็จะทำให้ไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะ ก็คือเด็กนะคะ การพยาบาลเด็กของเราเด็กจะต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอต่อร่างกายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติทางระบบทางเดินอาหาร ในระบบใดระบบหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้เด็กนะคะไม่สามารถรับ ไม่สามารถ รับสารอาหารได้เพียงพอต่อร่างกายนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะ
หน้าที่ของพยา
บาลเรานะคะก็คือ
คือจะต้องดูแลให้เด็กนะคะ ได้รับสารอาหารที่เพียงพอ และโดยเฉพาะเด็กนะคะที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหารนะคะ เราจะต้องดูแลทั้งทางด้าน ร่างกายจิตใจสังคมแล้วก็จิตวิญญาณนะคะ เพื่อให้เด็กนะคะ สามารถฟื้นหายจากโรคที่เขาเป็นอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็อย่างรวดเร็วค่ะ ก็จะมา สรุปโรคนะคะที่มีปัญหาที่เด็กนะคะมีปัญหา
ในระบบทางเดินอาหารนะคะ
หนึ่งนะคะ
ปัญหาในระบบทาง
เดินอาหารนะคะที่รักษาทางยานะคะหนึ่งนะคะก็คือโรคไดอาเรียนะคะก็คือท้องร่วงนะคะ อุจจาระร่วง
ก็
อุจจาระร่วงนะคะก็จะแบ่งเป็นสามระยะนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า ถ่ายผิดปกติ
หลายวัน
หลายชั่วโมง แต่ว่ามักหายภายในเจ็ดวันนะคะ จะเป็นอุจจอุจจาระระยะเฉียบพลันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าถ่ายผิดปกตินานมากเกินสองสัปดาห์นะคะ แต่ไม่เกินสามสัปดาห์นะคะ ก็คือเป็นระยะอุจจาระร่วงในระยะยืดเยื้อค่ะ แต่ถ้าถ่ายผิดปกติบวกกับนานมากเกินสามสัปดาห์นะคะ ก็คือเป็นการถ่ายอุจจาระ ระยะเรื้อรังค่ะ
ก็ส่วนมากนะคะการ
ที่ติด ขออภัยค่ะ ส่วนมากนะคะ
อุจจาระร่วงนะคะ
ก็จะ มีทั้งเกิดจากการติดเชื้อแล้วก็ไม่เกิดจากการติดเชื้อนะคะ หนึ่งนะคะเกิดจากการติดเชื้อก็คืออาจจะเกิดทั้งติดเชื้อทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะ ทางตรงก็คือเราอาจจะรับประทานเชื้อเข้าไปนะคะ แต่ว่า ทางอ้อมก็คืออาจจะเกิดว่าจากการที่เราสูดลมหายใจเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำให้เราเกิดการติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจแล้วก็
ทำให้เกิดท้องเดิน
นะคะ
เชื้อที่พบได้
บ่อยก็คือจะเป็นเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียค่ะ
ค่ะส่วนการที่
ติดส่วนการที่
ท้องร่วงจาก
การที่ไม่ได้รับเชื้อนะคะ ก็คืออาจจะเกิดจากว่าการให้ยานะคะ ก็คือเหมือนกับว่าให้ยาปฏิชีวนะ เช่นแบบให้เพนิซิลลินนะคะ นานๆเกินไปก็อาจจะทำให้ท้องร่วงได้นะคะ อ่า การเปลี่ยนสูตรนมกระทันหัน
หันนะคะ ก็จะทำให้
ให้เกิดท้องร่วงได้ แล้วก็ การ
ให้นมมากเกิน
ไป เพราะว่า
นมมันนะคะมีน้ำหรือว่าจะเกิดจากการ
น้ำตาลมากเกินไป แพ้โปรตีนในนมค่ะ
ส่วนอาการและอาการ
แสดงนะคะจะขึ้นอยู่กับเชื้อที่เราได้รับมานะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราได้รับเป็นเชื้อไวรัสใช่ไหมคะ
เราได้รับเป็นเชื้อไวรัส
นะคะ ก็การดูดซึมก็จะผิดปกติ ถ่ายมาก งดอาหารจะดีขึ้นค่ะ
โซเดียมในอุจจาระน้อยนะคะ ก็คือจะไม่สามารถนะคะ
ดูดซึมน้ำตาลแลคโตสได้นะคะ แล้วก็อุจจาระจะมีกลิ่นเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เป็นฟองค่ะ
ส่วนถ้าเกิดว่าได้รับ
เป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะ จะถ่ายเป็นอ่าจะถ่ายอุจจาระเป็นน้ำมากๆนะคะ เป็นน้ำอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีปนมูกเลือดบ้างค่ะ แล้วก็ถ้างดอาหารหรืองดเกลือแร่ทางปากนะคะ ก็จะทำให้ถ่ายมากยิ่งกว่าเดิม
การวินิจฉัยแยกโรคนะคะ
ก็คือให้สังเกตจากอุจจาระของ เด็กนะคะ แล้วก็จากการตรวจผลแลบทางห้องปฏิบัติการนะคะ ก็คือจะเป็นผลของ stool culture ค่ะ
ค่ะการรักษาเบื้องต้น
นะคะ ก็คือแบบการรักษาแบบประคับประคองนะคะ ถ้าเกิดว่า เด็กถ่ายนะคะ มากกว่าสองครั้งขึ้นไปนะคะ ก็คือให้
อาหารเหลวเพิ่ม
เพิ่มนะคะ เพื่อเพิ่มสารน้ำทดแทนให้เด็กนะคะ แล้วก็ให้เด็กนะคะ ดื่มน้ำ น้อยๆนะคะ แต่ว่าบ่อยครั้งค่ะนะคะ จะเป็นโรคกระเพาะอาหารและลำไส้อักเสบนะคะ ซึ่ง
เป็นการอักเสบของ
กระเพาะอาหารและลำไส้นะคะ มีเหตุมาจากเชื้อแบ
แบคทีเรียหลายชนิดนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเชื้อ
ของไวรัสด้วยนะคะ เนื่องจากนะคะเรารับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าไปนะคะทำให้เกิดการอักเสบของลำไส้ค่ะ แล้วก็กระเพาะอาหารค่ะ
การวินิจฉัยแยกโรค
นะคะ แล้วก็จะวินิจฉัยเหมือนภาวะอุจจาระร่วงนะคะ ก็คือให้สังเกตจากอุจจาระของเด็กนะคะ แล้วก็การสอบถามนะคะ แล้วก็ เป็นผลตรวจทางห้องปฏิบัติการก็คือ stool culture นะคะ แล้วก็การ การรักษานะคะใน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 โรคนี้อ๋อขออภัยค่ะ การรักษานะคะก็คือเด็กนะคะสามารถหายเองได้นะคะ แล้วก็เหมือนเด็กบางรายก็อาจจะมีแพทย์ให้ยาฆ่าเชื้อค่ะ ส่วนการพยาบาลก็จะให้การพยาบาลเดียวกันกับ โรคท้องอุจจาระร่วงเมื่อกี้นะคะ คือไดอาเรียนะคะ
สามนะคะโรคกระเพาะอาหาร
อักเสบนะคะ ซึ่งสาเหตุก็อาจจะเกิดจากการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ความเครียดแล้วก็การติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ
อ่าอา
การและการแสดงของโรคกระเพาะอาหารอักเสบนะคะ ก็คือ ผู้ป่วยนะคะจะรู้สึกจุกแน่นบริเวณใต้ลิ้นปี่ค่ะ เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียนค่ะ
ก็จะร่วมกับมี
มีอาการปวดค่ะ
การวินิจฉัยแยก
โรคนะคะ ก็คือเราก็ต้องเหมือนกับแยกจากว่าถ้าเกิดว่า
ปวดบิดๆเป็นพักๆนะคะ แล้วก็อาจจะ
สังเกตไปที่นิ่วในถุงน้ำดีค่ะ
แต่ถ้าเป็นกรณีแบบ
ปวดตื้อๆไปที่บริเวณชายโครงด้านขวานะคะ เราอาจจะสงสัยที่เป็นอ่า อ่าตับอ่อนอักเสบค่ะ
การปวดตับอ่อน
อักเสบนะคะก็จะปวดทะลุไปด้านหลังนะคะพร้อมกับร่วมกับแสดงอาการมีไข้ด้วยค่ะ
คือจุดประสงค์ในการรักษาใน
กระเพาะอาหารอักเสบนะคะก็คือบรรเทาอาการปวดค่ะ ลดอาการอักเสบของกระเพาะอาหารนะคะก็คือถ้าตามหลักเลยเราก็จะรับประทานยาธาตุน้ำขาวนะคะเพื่อเคลือบกระเพาะนะคะ
แล้วก็หลีกเลี่ยง
เลี่ยงอาหารที่
รสจัดนะคะเนื่องจาก
ก็จะทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารค่ะซึ่งมันจะป้องกันในการกลับมาเป็นซ้ำได้ค่ะมันจะป้องกันในการกลับมาเป็นซ้ำได้ค่ะ
ซึ่งในกรณีถ้าปวดนะคะ
นะคะก็คือให้ยาแก้ปวดนะคะแล้วก็ อาจจะมีการจัดท่าผู้ป่วยนะคะแล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจค่ะ
ดูแลให้ได้รับสารอาหาร
ที่เพียงพอแล้วก็จัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโรคกรดไหลย้อนในเด็กนะคะก็คือ สาเหตุ
อาจจะเกิดจากเมื่อเรารับประทาน
อาหารเข้าไปแล้วใช่ไหมคะแบบว่า เด็กนะคะก็คือ
กรดในกระเพาะอาหารนะคะ
เคลื่อนตัวกลับมาที่หลอดอาหารนะคะซึ่งส่วนใหญ่นะคะมันจะเกิดขึ้นกับ เด็กที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะแต่ว่า ระบบทางเดินอาหารหรือว่าระบบย่อยอาหารนะคะยังทำงานไม่มีประสิทธิภาพค่ะ
อาการและการแสดงนะคะ
ในระบบทางเดินอาหารนะคะก็คือเด็กจะขย้อนอาหารค่ะ แล้วก็ รู้สึกเจ็บแสบบริเวณ ใต้ลิ้นปี่
เวลากลืนอาหารแล้ว
ก็จะรู้สึกเจ็บค่ะ แนวทางการดูแลและการรักษาเด็กกรดไหลย้อนในเด็กนะคะก็คือแบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กจัดท่าเด็กให้เด็ก ปรับเปลี่ยนท่าในการนอนนะคะดูแลเรื่องการรับประทานอาหาร ให้เด็กรับประทานอาหารที่ อาจจะให้รับประทานอาหารที่ย่อยง่าย
แล้วก็ในมื้อนั้นนะคะ
ให้รับประทานอาหารที่แบบน้อยๆนะคะแต่ว่าบ่อยครั้งค่ะอาการกรดไหลย้อนในทารกนะคะก็คือจะแบบว่า รับประทานอาหารได้น้อยค่ะนอนไม่หลับงอแง
คลื่นไส้อาเจียนหลังกินน
มค่ะ
ถ้าเป็นวิธีป้องกันใน
เด็กทารกนะคะก็คืออุ้มนะคะเพื่อให้เด็กเลอนะคะแล้วก็ เมื่อรับประทานนมเสร็จนะคะก็คืออย่าเพิ่งให้นอนราบนะคะให้เด็กนะคะนอนในท่าศีรษะสูงประมาณสามสิบองศานะคะเพื่อให้นมไหลผ่านไปได้สะดวกก่อนนะคะเพื่อป้องกันการเกิดการสำลักด้วยค่ะ
ไปนะคะก็คือ
ปัญหาในระบบทางเดินอาหารที่เราจะรักษาด้วยการผ่าตัดค่ะ
โรคแรกนะคะก็คือโรคลำไส้โป่งพองนะคะ
ก็คือสาเหตุนะคะก็อาจจะเกิดจากหนึ่งนะคะจากพันธุกรรมสองนะคะก็อาจจะเกิดจาก
การหยุดการเจริญ
เติบโตของเซลล์ประสาทนะคะที่มาเลี้ยง ลำไส้ค่ะ
อาการและการแสดง
นะคะก็คือปกติทารกคลอดใช่ไหมคะก็จะมีขี้เทานะใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอาการของโรคลำไส้โป่งพองนะคะก็คือทารกจะมีขี้ขี้เทานะคะช้ากว่าปกตินะคะหลังคลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ท้องอืดนะคะ
อ่าอาจจะมีแบบอาเจียน
เด็กโตนะคะก็คือจะท้อง
ผูกมากต้องใช้ยาระบาย
การวินิจฉัยแยกโรค
นะคะก็คือเราจะตรวจพบนะคะก็
ขี้เทานะคะ แล้วก็มีอาการ
การท้องอืดท้องผูกเบื่ออาหารค่ะ
การตรวจหน้าท้อง
โปร่งใสนะคะ รูทวารสะอาดไม่มีอุจจาระอ่าคั่งค้างนะคะ
มีแรงหดตัวของ
หูรูทวารหนักเพิ่มขึ้นค่ะ
ส่วนการ
ตรวจเอ็กซเรย์นะคะ ก็คือจะมีการสวนลำไส้แบบแบเรียมนะคะ
ก็คือจะพบความแตกต่าง
คือถ้าเกิดว่าลำไส้นะคะ ที่มีปลายประสาทมาเลี้ยงน้อยนะคะ มันก็จะมีขนาดน้อย แล้วก็จะทำให้ลำไส้นะคะ โป่งพองมากกว่าปกติค่ะ
และเมื่อเราเอ็กซเรย์
นะคะใน ยี่สิบสี่ หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เราก็
จะพบการคั่งค้าง
ค้างอยู่ของแบเรียมค่ะ
การรักษานะคะก็จะ
จะมีการรักษาอยู่ สอง วิธีนะคะ คือการรักษาแบบประคับประคอง แล้วก็การรักษาด้วยการผ่าตัด การรักษาแบบประคับประคองก็คือการสวนล้างนะคะ ด้วย normal saline ค่ะ
ส่วนการผ่าตัดนะคะ
ก็จะมีอยู่ สาม ระยะนะคะ ระยะแรกนะคะ ก็คือเป็นการทำ colostomy นะคะ ก็คือการผ่าตัดหน้าท้องนะคะ เพื่อให้มีถุงระบายอุจจาระออกมาทางหน้าท้องค่ะ สองนะคะ ก็จะเป็นการทำบายพาสค่ะ
การทำบายพาสนะคะ
ก็คือเป็นการเหมือนกับการตัดต่อลำไส้นะคะ ก็คือ ตัดลำไส้ส่วนที่ส่วนต้นนะคะ ที่มีปลายประสาทมาเลี้ยงนะคะ ค่อมนะคะ อ่า อ่าใกล้กับเรกตัมนะคะ ก็เพื่อแบบว่า เราจะตัดปลายประสาทเซลล์ประสาทที่มันเสียทิ้งไปนะคะ เพื่อให้เด็กนะคะ รู้สึกว่าสามารถ กลั้นปัสสาวะแล้วก็ถ่ายอุจจาระได้ค่ะ สามนะคะ เป็นการผ่าตัดปิดลำไส้ค่ะ เพื่อมาเปิดที่หน้าท้องนะคะ ก็จะเป็น close close of colostomy ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโรคลำไส้กลืนกันนะคะ สาเหตุนะคะก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ แต่ อาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะ จากระบบทางเดินหายใจส่วนบน แล้วก็มาที่ระบบทางเดินอาหารนะคะ แล้วทำให้ ลำไส้นะคะ เกิดการอักเสบ แล้วก็กระตุ้นให้ลำไส้นะคะ มีการเคลื่อนไหวมากกว่าปกตินะคะ
อาการและการแสดงนะ
คะก็คือ ร้องไห้รุนแรงนะคะ ปวดท้อง
อาเจียนได้อาหารเก่า
นะคะ ถ่ายเป็นเลือดค่ะ
แล้วก็จะคลำได้ก้อน
ที่หน้าท้องค่ะ
การวินิจฉัยแยกโรค
นะคะก็คือการตรวจพบ ก้อนนะคะที่คล้ายไส้กรอกนะคะ บริเวณชายโครงด้านขวาค่ะ
ส่วนการถ่ายภาพ
เอ็กซเรย์นะคะจะเห็นก้อน ในช่องท้องค่ะ แต่ก็จะเห็นได้ไม่ค่อยชัดนะคะ
นิยมใช้
การทำอัลตราซาวด์ช่องท้องค่ะ เพราะจะสามารถเห็นก้อนนะคะ แล้วก็เป็นก้อนนุ่มลักษณะนุ่มๆค่ะ ที่เราสามารถเห็นว่าเป็นลำไส้ที่มันกลืนกันได้ชัดเจนค่ะ
การรักษานะคะถ้า
เป็นการรักษาแบบประคับประคองนะคะ ก็คืองดอาหารทางปากนะคะ จะให้อาหารทางหลอดเลือดดำแทนนะคะ แต่ถ้า เป็นวิธีที่ไม่ผ่าตัดนะคะ
ก็คือให้ใช้การสวน
แบเรียมค่ะ ส่วนการให้การพยาบาลนะคะ ก็คือจะให้การพยาบาลเช่นเดียวกันกับโรคลำไส้โป่งพองนะคะ ก็คือเราจะสังเกตเน้นสังเกตอาการและการแสดงของการอักเสบของลำไส้นะคะ ก็คือเช่นแบบว่ามีอาการ
ถ่ายมีมูกเลือดนะคะ อ่อน
เพลียหน้าท้องแข็งตึงการทำงานของลำไส้ลดลงนะคะ ถ้ามีความผิดปกตินะคะ ให้รีบแจ้งและก็รายงานแพทย์ทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ